สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับโนตบจูบ No หนึ่ง Pubg Mobile นะครับผมฝากช่องด้วยนะครับ ตบจูบ No หนึ่ง ตอนนี้เราก็โดดร่มลงเมือง กรอนฮัสนะครับ เมืองที่นี่คนนิยมลงกันนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีศัตรูนะแถวนี้ เก็บของไว้ก่อนนะครับ จังหวะนี้ก็เห็น บอทนะครับ วิ่งมา ยิงบอทไปนะครับ เรียบร้อยครับ ก็เก็บของอย่างสบายนะครับ เมืองนี้ไม่มีคนลงด้วยนะครับ ก็สัก สักพักนะครับ ก็เลยได้ยินเสียงปืนจาก ข้างหน้าก็เลยวิ่งไปดูนะครับกับเพื่อน พอวิ่งไปแล้วนะครับก็เห็นศัตรูนะครับอยู่ด้านซ้าย เพื่อนยิงไปก่อนนะครับ ผมก็ยิงจั่วเข้าไปมั่วเข้าไปนะครับ ตายไปเลยนะครับ น็อกน็อกนะครับ ยังไม่ตาย เพื่อนก็ซ้ำไป โอเคครับ หลังจากนั้นผมก็กลับไปที่เดิมครับ กลับเก็บของหาของไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้ก็ขาด scope นะครับ ตอนนี้ผมจะมาซื้อ scope หก หกไปก่อนนะครับ อ่าเพราะเพราะผมมีแต่ red dot นะ ยิงไกลไม่ได้นะ ไม่ถนัด ต้องเอาคูณสามปรับคูณหกเป็นคูณสามนะครับ หลังจากนั้นผมก็วิ่งไปหาศัตรูนะครับ เพื่อเพื่อนก็ mark ว่าอยู่ด้านหน้านะ ผมก็วิ่งไป มันก็ mark ให้นะครับว่าศัตรูอยู่ ข้างหน้าเรา แต่เพื่อนเราอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมผมอยู่อีกฝั่งซ้ายมือ เพื่อนผมอยู่ขวามือสองคน นะครับตอนนี้ผมก็เห็นนะครับ คนกำลังวิ่งมา สเปรย์ไปครับจังหวะนี้ ก็น็อกไปนะครับ น็อกไปเรียบร้อยนะครับหนึ่ง จากนั้นผมก็เลยตัดสินใจจะวิ่งเข้าชาร์จนะครับ โดย ต้องรอเพื่อนก่อน แต่เพื่อนก็ cover ให้อยู่ด้านขวามือนะครับ แต่ศัตรูอาจจะมีเพื่อนอยู่นะครับ อยู่ตรงจุดเกิดจุด จุดเกิดนะครับ ซ้ายมือ ซ้ายมือจะเป็นที่จุดเกิดเมื่อเราตายไปแล้วนะครับ สามารถชุบได้หนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ผมก็สุ่มปาระเบิดเข้าไปนะครับ ไม่โดนนะครับ อาจจะโดนต้นไม้เด้งออกมานะครับจังหวะนี้ผมพลาดไปนะครับ ผมจะไปเก็บของแต่ผมไม่มีระเบิดควันนะครับ ที่จะปา ไปเก็บก่อน ผมก็เลย ประมาทเกินไปครับจังหวะนี้ก็เลยโดนยิงไปนะครับ เพื่อนเขาแอบอยู่ด้านหลัง ซึ่งผมจำชื่อได้แม่นเลยครับไอ้ หกสี่หนึ่งนะครับไอ้ศัตรูที่มันยิงผมผม น็อกแล้วมันก็วิ่งมาซ้ำผมนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เพื่อนผมก็จะไปชุบผมนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งผมตายครั้งแรกผมก็สามารถเกิดได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่ครับ เพื่อนก็ชุบผมมาแล้วนะครับ ผมจำได้นะครับว่าใครยิงผมไว้นะครับ ผมจะไปแก้แค้นให้ครับ ผมไม่ปล่อยไว้แน่ครับ ถ้าเกิดใหม่แล้วครับ เราจะมี ปืนอูซี่นะครับหนึ่งกระบอกนะครับ แล้วก็ยาน้ำอีกหนึ่งกระป๋องกระป๋องนะครับ ตอนนี้เราก็ ฝั่งที่มันยิงผมอะศัตรูมันอยู่ตรงข้างหน้าผมนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง แต่ตอนนี้ผมก็มาเก็บของพอดีได้ปืน สกาบอกหนึ่งนะครับ เลยเห็นศัตรูนอนอยู่ก็เลยยิงไปจังหวะนี้ ผมก็ซ้ำด้วยอูซี่นะครับ ส่วนศัตรูที่มันยิงผมอยู่นะมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับแต่ผมก็ไม่กล้าไปเก็บไปเก็บของ นะครับข้างหน้า ผมก็เลยจั่วยิงเข้าไปโดนไปเม็ดหนึ่งครับผมก็เลยวิ่งกลับไปหาของก่อนครับ เพื่อตอนนี้ของเราไม่พร้อมที่จะสู้นะครับสโคปก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีผมก็เลยตัดสินใจถอยออกก่อนนะครับถอยเข้าวงเพื่อเพื่อจะหาอุปกรณ์ หรือ ที่จะสโคป เกาะอะไรต่างๆที่จะสามารถ ไปสู้กับอีกฝั่งได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวตอนนี้เราเราไม่รีบนะครับ เราไม่พร้อมเข้าชาร์จเราก็ต้องหาของไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อผมหาของผมเสร็จแล้วนะครับของที่ค่อนข้างพร้อมหน่อยนะครับมียาแล้วนะครับจากนั้นผมก็ขี่รถเข้าไปในวงไปดัก ศัตรูที่มันยิงผมน็อกที่มันซ้ำผมตายนะผมจำได้แม่นครับผมไม่ลืมครับ ซึ่งมันก็อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายมันกำลังวิ่งเข้าวงนะครับตอนนี้ผมอยู่ผมอยู่ในวงอยู่นะครับตอนนี้ ผมก็ต้องไปดักนะครับเพื่อแก้แค้นนะครับให้หกสี่หนึ่งนะครับจำได้เลยแม่นเลย เป็นความแค้นส่วนตัวนะครับตอนนี้ ยิงผมยิงเข้าไปตัวไปไม่โดนครับตัวนี้ ก็อยู่นอกวงนะครับจังหวะนี้ผมก็ยิงซ้ำแล้วน็อก ครับ เห็นไหมครับหกสี่หนึ่งตายแล้วครับเมื่อกี้เนี่ย เรียบร้อยครับแก้แค้นได้แล้วครับแต่เพื่อนมันก็วิ่งเข้ามาอีกตัวหนึ่ง แต่ตอนนี้ผมก็พลาดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมไปหมอบตรง ตรงเนินที่มันสามารถยิงได้ครับตอนนี้พลาดไปไปหน่อยแต่พอดีเพื่อนผมก็อยู่ใกล้ก็ชุบผมได้นะครับ แต่ผมก็สามารถแก้แค้น ไอ้ที่มันยิงผมนะครับน็อกที่แรกไอ้หกสี่หนึ่งจำได้ไหมครับ หลังจากที่ชุบเสร็จแล้วนะครับผมก็มาหลบที่ปั๊มยาก่อนนะครับ แต่อีกซ้ายมือยังเหลือเพื่อนมันอยู่นะครับ ผมก็ต้องดัก ดักดักรอมันอยู่นะครับ น่าจะเหลืออีกสองตัวนะครับ ฝั่งซ้ายมือ แต่ข้างหน้าก็มีการยิงกันอยู่นะครับ แต่ผมยังไม่เข้านะครับ ต้องเคลียร์ด้านซ้ายมือก่อนนะครับ ตอนนี้ผมไม่มีระเบิดไม่มีสโมกไม่มีอะไรปิดเลยนะครับ เห็นเพื่อนกำลังยิงคนนี้ผมก็จั่วไปหลบทันนะครับจังหวะนี้ เพื่อนอีกตัวหนึ่งก็อยู่ใน ขอบวงนะครับกำลังวิ่งเข้ามา ผมก็ ค่อยๆเข้าวงนะครับ แล้วก็ได้ยินเสียงมันกำลังมานะครับ ผมก็เลยเอาปืนอูซี่นะครับ ซึ่งปืนอูซี่นี่ถ้าระยะประชิดนะครับ ถ้าโดนเต็มๆนี่จะแรงมากนะครับ จะแรงแล้วก็เร็วแล้วก็ยิงเร็วแล้วก็ สามารถทำให้คู่ต่อสู้น็อกได้เร็วนะครับ จังหวะนี้ก็เรียบร้อยไปครับ คือตี้ตี้ที่มันยิงผมน็อกตายอ่ะคือพวกผมกลับมาแก้แค้นเสร็จแล้วครับ เรียบร้อย จังหวะนี้ถามว่าสะใจไหมสะใจมากครับ ธรรมดาครับเกมจังหวะนี้ผมก็ขี่รถเข้ามาใน ในวงนะครับ เป็นเนินนะครับหลบอยู่สักพัก ศัตรูก็เหลืออีกสิบคนนะครับ เพื่อนก็มาว่าอยู่ฝั่งนู้นแต่มีอีกตัวหนึ่งอยู่บนดาดฟ้านะครับ ตรงข้างหน้าผมเนี่ยตึกดาดฟ้าเนี่ย มีตัวหนึ่งนะครับ แต่ผมไม่รู้หรอกว่ามันมันอยู่ตรงนั้นแต่แต่ได้ยินเสียงมันยิงยิงลงมาก็เลยไม่กล้าเข้าไปชาร์จนะครับจังหวะนี้ เพราะว่ามันโล่งเกินไปนะครับ ผมไม่มีสโมกไม่มีระเบิด เราก็ต้องใจเย็นๆก่อนนะครับ ทุกคน เราไม่รีบนะ เพื่อนผมก็ปาระเบิดเข้าไป มันยังไม่ตายนะ ตัวนั้นอะ ผมก็รอวงนะครับรอเราไม่รีบนะเราอยู่ในวงอยู่ เพื่อนผมก็ไปทางขวามือหมดนะครับสองสองคน ฝั่งผมเหลือสามคนนะครับ ตอนนี้ ศัตรู จังหวะนี้นะครับ ผมก็ได้เห็นตัวข้างบนภูเขานะครับบนเขานะยิงมาตรงนี้ผมก็ยิงหัวไปหนึ่งถึงสองนัดนะครับ แตกน็อกไปแล้วนะครับ ตัวนี้ ส่วนอีกตัวดาดฟ้าอยู่บนบ้านนะยังยังเหลืออยู่นะครับ ยังมีชีวิตอยู่นะ ยังไม่ตายนะ ผมซึ่งผมก็ไม่กล้าเข้าชาร์จนะครับ ตอนนี้ผมกำลังวิ่งเพื่อนเพื่อนผมโดนไอ้ดาดฟ้าตัวนี้ยิงนะครับยิงน็อกนะครับ เบอร์หนึ่งแล้วมันก็ซ้ำไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ผมก็เลยตัดสินใจวิ่งเข้าชาร์จกับเพื่อนนะครับ อีกอีกคนหนึ่ง เบอร์สามข้างบน ก่อนที่ผมจะวิ่งวิ่งขึ้นไปชาร์จนะครับก็จะมีศัตรูอีกข้างหนึ่ง ยิงยิงไอ้ตัวข้างบนก่อนนะครับ ด้วย sniper ตายนะครับ แต่ตอนนี้ก็ศัตรูก็จะเหลืออยู่สองคนอยู่อยู่หนึ่งคนแล้วนะครับ ตอนนี้ ผมก็เลยตัดสินใจโดดลงไปนะครับ ก็ได้ยินเสียงวิ่งมานะจังหวะนั้นผมก็เลยอ้อมไปวิ่งไป จากนี้ผมก็ไปหลบอยู่ที่กำแพงก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะตัวไหนนะผมก็เลยสุ่มปาระเบิดไปก่อนนะครับ เพื่อเพื่อที่จะเข้าชาร์จเพื่อตัดเลือดก่อนนะครับ นี่ทีนี้ผมก็วิ่งไปนะครับ วิ่งเลยไอ้ตอนนี้เขาก็วิ่งเขาก็ยิงผมก่อนครับ ผมก็เลยยิงยิงสวนไปตายเลยนะครับ สุดท้ายก็ได้กินไก่ครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับ ในช่อง YouTube นะครับ ชื่อว่าตบจูบโนหนึ่งนะครับ ตบจูบภาษาอังกฤษ ตบจูบภาษาไทยนะครับ ส่วนโนหนึ่งภาษาอังกฤษนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ